สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการโลกรถยนต์เทปพิเศษนะคะ วันนี้จูนพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่งาน Bangkok International Motor Show สองพันยี่สิบสอง ณ Impact Challenger เมืองทองธานีค่ะ ช่วงนี้กระแสรถยนต์ไฟฟ้ากำลังมาแรงเลยนะคะ แถมมีราคาปรับลดลงอีกด้วย แน่นอนค่ะว่าภายในงานเนี่ยมีสิ่งที่น่าสนใจนอกเหนือกว่านี้อีกแน่นอน งั้นตามจูนมาเลยดีกว่าค่ะ โอ้โห บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ จัดบูธสวยมาก ๆ เลยค่ะ รวมไปถึงรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่เป็นพลังงานไฟฟ้าเนี่ย ก็ยกทัพนะคะ มาที่งาน motor show หลากหลายรุ่นเลยทีเดียวค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรานะคะ ไปฟังผู้บริหารจาก บี เอ็ม ดับเบิลยู กันก่อนค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งนวัตกรรมยานยนต์ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสาม ในครั้งนี้เรานำสองรุ่นใหม่ในกลุ่ม บี เอ็ม ดับเบิลยู M มาเปิดตัว รุ่นแรกคือ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม โฟร์ ฟอร์ตี้ ไอ xDrive Coupe ใหม่ รุ่นนี้จะเปิดรับจองทางออนไลน์ในไตรมาสที่ สอง นี้ครับ อีกหนึ่งรุ่นสำหรับ บี เอ็ม ดับเบิลยู M ในกลุ่มของ Sport Activity Coupe ได้แก่ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ โฟร์ M Competition เปิดราคาจำหน่ายที่ แปดล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมแพ็กเกจบำรุงรักษา บี เอส ไอ Standard สาม ปี หกหมื่น กิโลเมตรครับ อีกรุ่นในกลุ่มของ Sport Activity Coupe เรานำเสนอ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ โฟร์ xDrive ยี่สิบ ดี M Sport รุ่นปรับโฉมใหม่ เปิดราคาจำหน่ายที่ สี่ล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมแพ็กเกจบำรุงรักษา บี เอส ไอ Standard สาม ปี หกหมื่น กิโลเมตรครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเราเพิ่งเปิดตัวกันไปเมื่อเดือนที่แล้ว ได้แก่ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ โฟร์ ประกอบด้วย สอง รุ่นย่อยนะครับ ก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ โฟร์ เอ็ม ห้าสิบ ใหม่ อีกรุ่นได้แก่ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ โฟร์ eDrive สี่สิบ M Sport สำหรับราคานะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ โฟร์ เอ็ม ห้าสิบ เปิดราคาจำหน่ายที่ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนในรุ่นของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ โฟร์ eDrive สี่สิบ M Sport ราคาจำหน่ายที่ สี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ทั้ง สอง รุ่นมาพร้อมกับแพ็กเกจบำรุงรักษา บี เอส ไอ นาน สี่ ปี ไม่จำกัดระยะทางครับ ลูกค้าที่เลือกเป็นเจ้าของรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่นที่ร่วมรายการ ผ่านโปรแกรม Freedom Choice ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู Financial Service ประเทศไทย และมีกำหนดการส่งมอบรถยนต์ภายในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะได้รับความอุ่นใจไปกับประกันภัยชั้น หนึ่ง บี เอ็ม ดับเบิลยู Protect สูงสุด สาม ปี พร้อมเงื่อนไขพิเศษเงินดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนลูกค้าที่เลือกออกผจญภัยไปกับรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู ตระกูล X รวมถึง บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ แล้วก็ ไอ เอ็กซ์ สาม โดยมีกำหนดการส่งมอบรถยนต์ระหว่างเดือนมีนาคมถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะได้รับ Smart Watch Garmin Venu ทู เอส ครับ ลูกค้าที่เลือกรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน พร้อมเลือกแพ็กเกจ บี เอ็ม ดับเบิลยู Service Inclusive บี เอส ไอ ห้า ปี จะได้รับการขยายเวลาคุ้มครองให้เป็น สิบ ปี พร้อมกับอีกต่อของการรับประกันภัยชั้น หนึ่ง บี เอ็ม ดับเบิลยู Protect สำหรับลูกค้าที่เลือกใช้บริการผ่านทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู Financial Service ประเทศไทยครับ และสำหรับรุ่น บี เอ็ม ดับเบิลยู เซเว่น Series นะครับ ก็มาพร้อมกับข้อเสนอ Seven Wonders of Seven Series เพื่อให้ลูกค้าที่เลือกจองผ่านโปรแกรม Freedom Choice ได้รับสิทธิพิเศษพร้อมโปรแกรมอื่นๆอีกมากมาย
เงื่อนไขก็พิเศษ รถยนต์ก็พิเศษแบบนี้ อย่าลืมมาสัมผัสรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู กันที่งาน Motor Show สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะคะ ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีจากรถยนต์ Honda ก็เป็นหนึ่งไม่แพ้ใครเลยนะคะ แถมยังมียอดขายครองใจผู้ใช้ทั่วโลกอีกด้วยสำหรับวันนี้ผู้บริหารจาก Honda มีข้อเสนอสุดพิเศษดังนี้ค่ะ
Honda ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยที่สนับสนุน Honda มาเป็นอย่างดีทำให้ผลการดำเนินงานใน สอง เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ Honda ยังสามารถครองอันดับหนึ่งในตลาดรถยนต์นั่งส่วนบุคคลได้นะคะสำหรับในงาน Motor Show ในปีนี้เนี่ยเราได้ยนนำยนตกรรมทั้งหมด สิบ รุ่นมาจัดแสดง ซึ่งตอบโจทย์ทุก segment แล้วก็ตอบโจทย์ทุกลักษณะการใช้งานของลูกค้าเลยนะคะ โดยที่ Highlight เราเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่ารถยนต์ไฮบริดหรือว่ารถยนต์ในกลุ่มที่เรียกว่า อี เอช อี วี นะคะ ก็จะมี เอช อาร์ วี อี เอช อี วี Accord อี เอช อี วี City แล้วก็ City Hatchback อี เอช อี วี ซึ่งเป็นลักษณะที่เป็นรถ Full Hybrid เนี่ย รถยนต์ในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะให้สมรรถนะการขับขี่ที่ดีเยี่ยม แล้วก็อัตราการประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยมเช่นเดียวกันนะคะ ก็ถือว่าจริงๆแล้วเนี่ยรถยนต์ไฮบริดเนี่ยเป็นรถที่ลงตัวในการใช้ชีวิตปัจจุบันนี้ ทั้งทางด้านการใช้งานแล้วก็ทางด้านราคาด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีกลุ่มรถยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะคะ ก็นำโดย Civic Turbo ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับ Honda Sensing ซึ่งเป็นระบบความปลอดภัยอัจฉริยะของ Honda ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดพูดถึงแคมเปญนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกท่านเนี่ยเป็นเจ้าของรถยนต์ Honda ได้โดยง่ายเนี่ยเราเตรียมแคมเปญพิเศษมานำเสนอให้ในงาน motor show นี้หลากหลายนะคะ ขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นไป ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่าฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง อันนี้ถ้าเกิดว่าผู้ที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมบูธ Honda ได้ มาพูดคุยกับที่ปรึกษาการขายของเรา มาชมรถของเราได้ ที่งาน motor show ที่เมืองทองธานีนะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ถึงวันที่ สาม เมษายนนี้ค่ะ
เห็นไหมล่ะคะว่าพิเศษจริงๆสำหรับรถยนต์ Honda คุณผู้ชมรีบมากันนะคะ งาน Motor Show สองพันยี่สิบสอง ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สาม เมษายนค่ะ ครองใจผู้ใช้ด้วยพลานุภาพพลิกโลกนะคะ ของรถยนต์ Isuzu ก็ยกทัพมาร่วมงาน Motor Show อีกเช่นกันค่ะ ว่าแต่ท่านผู้บริหารปีนี้มี Highlight และก็ Promotion สุดพิเศษอะไรบ้างไปรับฟังกันค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันอยู่ที่บูธ Isuzu ในงาน Bangkok International Motor Show นะคะ กับมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชร Isuzu เซลส์จำกัด และมิสเตอร์ทาเคชิคาซาฮาระรองกรรมการผู้จัดการค่ะ Isuzu จัดเต็มในบูธ Isuzu ที่งาน Bangkok International Motor Show นะคะนำรถมาจัดแสดงถึง สิบสาม คัน ในบรรดา สิบสาม คันนี้มี สี่ คันตกแต่งพิเศษนะคะ เป็น All New Mu X หนึ่ง คัน Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ สอง คัน แล้วก็รถ Safety Car ของ Isuzu หนึ่ง คันค่ะ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Roads นั้นเป็นโครงการพิเศษของ Isuzu มีวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อจะแสดงให้เห็นสมรรถนะอันเหนือชั้นของ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ ค่ะ โดยจัดทำเป็นภาพยนตร์สั้นทั้งหมด สาม ตอน เป็นการรวมทีมของ สาม คนดัง ก็คือคุณนิวชัยพล แล้วก็คุณโต้งบรรจง ผู้กำกับภาพยนตร์มือรางวัลระดับประเทศ และคุณโต้วิรุณันท์ช่างภาพรางวัลคานส์ไลออนจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ โดยใช้ V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ พาไปดูเส้นทาง unseen ในประเทศไทย สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ isuzu master of all roads dot com นะคะ ค่ะท่านประธานก็เรียนเชิญท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ให้มาชมบูธอีซูซุถ้าท่านจองรถในงานก็จะได้ลุ้นรางวัลทองคำแท้นะคะ มูลค่ามากกว่า หนึ่งล้านบาท หวังว่าจะได้พบกันที่บูธอีซูซุนะคะ
ใครอยากเปลี่ยนรถใหม่ก็อย่าลืมให้ Isuzu เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับผู้ชมนะคะ ถ้าอยากได้ความ Luxury ให้มาที่บูธของ Mercedes-Benz ค่ะ เพราะว่ารถ Highlight ที่มาร่วมงาน Motor Show สองพันยี่สิบสอง เนี่ย เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบสุดๆ ค่ะ
Mercedes-Benz ยังยกทัพรถยนต์ Luxury แบบครบครันทุก segment โดยจัดบูธภายใต้คอนเซปต์ Reinvention of Tomorrow ที่สื่อความหมายถึงการนำเสนอประสบการณ์การขับขี่แห่งอนาคตที่ดียิ่งกว่า โดย The New Mercedes-Benz C-Class The New Baby Luxury ของรถยนต์รุ่นยอดนิยมตลอดกาลที่มาพร้อมสมรรถนะการขับขี่สุดเร้าใจ ตอบรับความต้องการของคนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะ The New Mercedes-Benz C-Class มีวางจำหน่าย สอง รุ่น รุ่น ซี สองสองศูนย์ ดี Avantgarde รุ่น ซี สองสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Dynamic ค่ะ และอีกหนึ่ง Highlight ก็คือ Mercedes เอ เอ็ม จี ซี สี่สิบสาม โฟร์ แมติก Coupe Special Edition สัญลักษณ์แห่งความสมบูรณ์แบบที่พิเศษเหนือใครของรถยนต์สปอร์ตในแบบฉบับ Mercedes เอ เอ็ม จี ดีไซน์ภายนอกสะท้อนความเร้าใจตามแบบฉบับ เอ เอ็ม จี ส่วนดีไซน์ภายในพร้อมเปิดประสบการณ์สปอร์ตเหนือจินตนาการ ให้คุณได้สัมผัสจิตวิญญาณของนักแข่ง ยังไม่หมดนะคะ ที่บูธ Mercedes-Benz ยังเชื่อมต่อประสบการณ์การขับขี่ที่หรูหราไร้ขีดจำกัด ทั้งแบบออฟไลน์และออนไลน์เข้าด้วยกัน ทั้งในเรื่องการขับขี่จาก Mercedes-Benz ผ่านหน้าจอต่างๆ ที่ติดตั้งอยู่รอบบูธ รวมถึงการนำเสนอผลิตภัณฑ์และนวัตกรรมจาก Mercedes-Benz ผ่านการพูดคุยกับ Digital Guide นอกจากนี้นะคะ Mercedes-Benz ยังเตรียม Promotion พิเศษกับข้อเสนอที่พลาดไม่ได้ รับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง Mercedes-Benz Protection นาน สาม ปี เมื่อทำสัญญา MyStar กับ Mercedes-Benz Leasing ประเทศไทย ฟรี เอ็ม บี เอส พี Extra Guarantee ระยะเวลา ห้า ปี ไม่จำกัดระยะทาง หรือฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง Mercedes-Benz Protection นาน สี่ ปี เมื่อทำสัญญา MyStar กับ Mercedes-Benz Leasing ประเทศไทยค่ะ
สิทธิประโยชน์สุดพิเศษแบบนี้ห้ามพลาดทุกประการนะคะ แบรนด์รถยนต์ขายดีอย่าง Mitsubishi นะคะ ที่มีหลาย segment ให้คุณผู้ชมได้เลือกก็มาร่วมงาน Motor Show สองพันยี่สิบสอง อีกเช่นกันค่ะสำหรับ Highlight พิเศษและ Promotion ดีๆ แบบนี้ ทางผู้บริหารของ Mitsubishi ว่าอย่างไรบ้างไปฟังกันค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Mitsubishi Motors ของเรานะครับ เรามีไฮไลท์ด้วยกัน สาม ตัวด้วยกันนะครับ เริ่มจากตัวแรกเลยแล้วกันนะครับ New Mitsubishi Xpander เรามีการปรับเปลี่ยนทั้งดีไซน์ภายนอกด้านหน้าและด้านหลัง เริ่มจากตัว T-shape Design ที่ใช้บนทั้งไฟหน้าและไฟท้าย ไม่ว่าเป็นกระจังหน้า ส่วนด้านข้างเรามีการ upsize ของขนาดล้อแม็กเพิ่มขึ้นมาเป็น สิบเจ็ด นิ้ว ภายในเรามีการปรับเปลี่ยนใหม่หมด เริ่มจากแผงคอนโซลด้านหน้าแบบ T-shape Design หน้าจอระบบสัมผัสขนาดใหญ่ขึ้นเป็นขนาด เก้า นิ้ว ซึ่งมาพร้อมกับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto เบรกมือนะครับก็เปลี่ยนเป็นเบรกไฟฟ้า พร้อมกับระบบเบรก Auto Hold พวงมาลัยครับก็มีการปรับเปลี่ยนเป็นแบบสปอร์ต มีแผงสวิตช์นะครับควบคุมอย่างครบถ้วนนะครับแล้วก็มี Cruise Control อีกด้วย ในส่วนของระบบปรับอากาศก็เป็นระบบแบบดิจิตอลพร้อมกับปุ่ม Max Cool ซึ่งสามารถเร่งความเย็นได้อย่างทันใจสำหรับวัสดุหุ้มเบาะก็เป็นวัสดุพิเศษ Heat Guard เวลาไปจอดรถอยู่กลางแดดนะครับไม่ว่าจะร้อนแค่ไหนนะครับขึ้นมาบน Xpander ใหม่ของเราไม่ร้อนอย่างแน่นอนสำหรับระบบส่งกำลังก็มีการปรับเปลี่ยนมาใช้ระบบเกียร์ ซี วี ที ใช้ชื่อว่า Eco Dynamic ซี วี ที พร้อมกับระบบช่วงล่างที่มีการอัปเกรดให้มีประสิทธิภาพในการยึดเกาะถนนมากยิ่งขึ้น ความสูงของใต้ท้องรถ สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร สูงเพิ่มขึ้นมาอีก สิบห้า มิลลิเมตร เปรียบเทียบกับรุ่นปัจจุบัน เรามาต่อกันด้วยไฮไลท์ที่ สอง ภายใต้ซีรีส์ของ Ralliart ได้แก่ตัวน้องเล็กของเราเลยครับ Mitsubishi Mirage ซึ่งมาด้วยกัน สอง สี สีแดงและสีขาว มาพร้อมกับชุดแต่ง Ralliart รอบคัน ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ลาย Ralliart หลังคาดำ พร้อมกับชุดตกแต่งตรงซุ้มล้อ บังโคลนสีแดง พร้อมโลโก้ Ralliart พร้อมกับภายในแบบสปอร์ต เรามากันในส่วนของตัว Mitsubishi Triton Double Cab Ralliart Version ซึ่งรุ่นนี้เป็นเวอร์ชันสองนะครับ เป็นเวอร์ชันที่ สอง เราก็มีการเพิ่มเติมชุดแต่ง Ralliart ของแท้เข้าไปนะครับ อาทิเช่น สเกิร์ตด้านหน้า ด้านข้าง รวมถึงด้านหลังด้วยนะครับ เพิ่มความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น และไฮไลท์ที่ สาม ของเราครับ Mitsubishi Motors ได้ทำการประกาศว่าเราจะหวนคืนสู่สังเวียน motorsport โดยในวันนี้เราก็มีการนำรถแข่งที่เราจะใช้ลงแข่งใน Asia Cross Country Rally ปลายปีนี้มาจัดแสดงที่งานอีกด้วย ผมอยากจะให้แวะมาชมกันที่บูธรถยนต์ Mitsubishi Motors ของเรา ผมมั่นใจครับว่าอย่างน้อยๆก็ต้องมีรถยนต์หนึ่งรุ่นแล้วครับที่จะถูกใจคุณลูกค้ากลับไปอย่างแน่นอนนะครับแล้วพบกันครับ
สนใจ Mitsubishi รุ่นไหนอยู่แล้วก็รีบมางาน Motor Show ให้ไวเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณปุ้ยโอ้โหมาที่บูธของมินิเนี่ยไม่เคยผิดหวังเลย
สวัสดีค่ะคุณจูน ค่ะ
ตกแต่งได้ถูกใจชาวมินิมากๆ อยากจะสอบถามคอนเซปต์นิดนึงค่ะว่าทำยังไง
ค่ะ ก็คอนเซ็ปต์บูธมินิปีนี้นะคะ เรามาในธีมของ Big Love for Planet แล้วก็ Big Love for People นะคะ เพราะว่ามินิเนี่ยมีความเชื่อว่าอนาคตที่ยั่งยืนเกิดขึ้นได้ตั้งแต่วันนี้เลย
ค่ะ
แล้วก็
อืม
ในทุกๆสังคมมีความแตกต่าง เพราะฉะนั้นมินิก็เลยให้คุณค่าแห่งความแตกต่างตรงนี้ค่ะ
แม้แต่บูธนะคะ ยังดึงดูดความสนใจขนาดนี้แน่นอนว่ารถยนต์ของมินิเนี่ยก็ดึงดูดไม่แพ้กันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ปีนี้ไฮไลท์คืออะไรเอ่ย
ค่ะคุณจูนปีนี้ก็ถือเป็นปีที่เป็น Edition Year ของมินิเลยนะคะ เรามีรถรุ่น
ค่ะ
Limited Edition แล้วก็ Special Edition มาเปิดตัวค่อนข้างเยอะ ก็ตั้งแต่ต้นปีเราเปิดตัวไปแล้ว สอง รุ่น ในงานนี้เราก็มีอีก สอง รุ่นนะคะ ที่มาเปิดตัวคือรุ่นที่จะไฮไลท์เลยก็คือรุ่นมินิพลังงานไฟฟ้านะคะใช้พลังงานไฟฟ้าวิ่ง
อ่า
ร้อยเปอ เปอร์เซ็นต์เราเปิดตัวไปตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบ แต่ปีนี้เรานำรุ่นที่เป็น Edition พิเศษเข้ามา คือรุ่น
อืม
Collection Edition ที่จอดอยู่ทางด้านนี้ มาพร้อมกับสีพิเศษ Iceland Blue นะ แล้วก็ Rooftop Grey ที่สำคัญรุ่นนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
ความพิเศษอยู่บนหลังคาค่ะ
ยังไงคะ
หลังคาเป็น Multi-Tone Roof ซึ่งยังไม่มีที่ไหนทำ
อืม
แต่มินิใช้เทคนิคการพ่นสีแบบใหม่นะคะ มาทำหลังคาให้เป็น light shade สามสีด้วยกัน คือใช้เทคนิคพ่นพิเศษของมินิโดยเฉพาะได้หลังคาที่เป็นสีที่เป็นสามสีผสมกัน แล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างลงตัวสร้างความโดดเด่นให้กับรถรุ่น electric ของเราค่ะ
คุณปุ้ยแล้วนอกจากรุ่นพวกนี้แล้วเนี่ยยังมีรุ่นอื่นอีกไหมคะ
ค่ะคุณจูนเราก็มีอีกรุ่นเป็นรุ่น Cooper S Brick Lane Edition ตัวนี้นะคะเราได้แรงบันดาลใจมาจากถนนชื่อ Brick Lane ที่เป็นถนนที่มีได้ได้มีชื่อเสียงในเรื่องของศิลปะแนว
อา
street art การตกแต่งของรุ่นนี้เนี่ยจะพิเศษมาทั้งลายกราฟิก
ค่ะ
แล้วก็ลายล้อทุกอย่างก็คือมาในเฉพาะรุ่น Brick Lane เท่านั้น ที่สำคัญมีจำนวนจำกัดค่ะ
ค่ะ ว้าว
ยี่สิบสอง คันเท่านั้นที่เราได้โควต้ามานะคะ
โอ้โฮ ในเรื่องของ Promotion ล่ะคะคุณปุ้ยเป็นไงบ้าง
ค่ะในงานนี้นะคะก็เรามี Promotion ให้กับรุ่นรถที่เป็นพลังงานไฟฟ้า ถ้าจองแล้วก็ทำสัญญา Finance กับ Mini Financial Services เราจะมี Wall Box ตัวนี้ค่ะ
อา
แถมให้ฟรีมูลค่ากว่าแสนบาท
ค่ะ
แล้วก็ประกันภัยชั้น หนึ่ง ฟรี หนึ่ง ปี แล้วก็ที่สำคัญรถรุ่นพลังงานไฟฟ้าเรามาพร้อมกับการรับประกันคุณภาพ
ค่ะ
แล้วก็ฟรีค่าบำรุงรักษาค่ะ สี่ปีไม่จำกัดระยะทาง
อืม สุดท้ายนี้อยากให้คุณปุ้ยค่ะ มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมที่อยากจะมาเป็นแฟนคลับกับมินิบ้างคะ
ค่ะในงานนี้นะคะก็เรียนเชิญทุกท่านเข้ามาสัมผัสประสบการณ์ในรูปแบบใหม่ของมินิแล้วก็มาชมรถที่เป็น edition ต่างๆของเรา ปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีที่พิเศษจริงๆ เป็นปีที่เราตั้งใจทำรุ่นพิเศษพิเศษออกมาให้แฟนๆชาวมินิค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณคุณปุ้ยมากๆเลยค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะสำหรับบูธนี้ไม่แวะไม่ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณจูน
ก็คือบูธของ Porsche ในงาน Motor Show สองพันยี่สิบสอง นั่นเอง และคนที่ยืนอยู่ข้างๆจูนนี้ก็คือคุณโนค่ะ สวัสดีค่ะคุณโนค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ปีนี้เนี่ย Porsche ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่มาร่วมงาน Motor Show ด้วย อยากจะทราบค่ะว่ารถยนต์
ใช่
Highlight ที่คุณผู้ชมมางาน Motor Show แล้วน่ะต้องมาชมเลยคือรุ่นไหนคะ
ก็ครั้งนี้นะครับที่เห็นด้านหลังเรานี้เลยนะครับเป็น
ค่ะ
Taycan จี ที เอส ซึ่งเปิดตัวครั้งแรกนะครับในเอเชียเลย
ว้าว
นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยของ Porsche เนี่ยถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าใน model line ของ จี ที เอส ครั้งแรกของ Porsche นะครับทำให้ณปัจจุบันเนี่ยมี
ค่ะ
จี ที เอส ครบทุก model line แล้วไม่ว่าจะเป็น
อืม
เอส ยู วี เป็น saloon เป็นรถสปอร์ต แล้วคราวนี้ก็เป็นรถไฟฟ้าที่มีใน
ใช่ค่ะ
รูปแบบของ จีที เอส แล้วเครื่องเนี่ยจะแรงกว่าตัว Taycan โฟร์ เอส นะครับแต่ว่าจะอยู่
ค่ะ
under ของ Taycan Turbo นะภายในสามารถเลือกเป็น จี ที เอส Interior Package ได้นะครับ มีทั้งแบบผสมผสานระหว่างหนัง Alcantara แล้วก็ภายในจะดูsporty มากขึ้น
อืมค่ะ
นะครับทั้งแรงขึ้นแล้วก็ล้ออย่างเงี้ยก็จะเป็น option ที่ดีไซน์ให้เฉพาะใน Taycan จี ที เอส เลย
ค่ะ
นะครับ
นอกจากรุ่นนี้เนี่ยยังมีรุ่นอื่นๆมาอีกไหมคะ
โอ้โห ในบูธเราตอนนี้เอามาครบทุก model line เลยนะครับ
เรียกว่าแน่นมาก
ใช่ของ Taycan นอกเหนือ Taycan จี ที เอส เนี่ยเราก็มี Taycan Cross Turismo นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไม่นาน
ค่ะ
แล้วก็
อา
เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ รุ่นพี่อย่าง เก้าหนึ่ง เนี่ยก็เป็นจุด จี ที เอส เหมือนกัน แล้วก็ รถ sport saloon Panamera เราก็มีทั้งตัว
ค่ะ
Executive นะครับมีเป็นตัวฐานล้อปกติ
ค่ะ
นะครับ Cayenne ก็มีทั้งเอามาทั้งตัวคูเป้ตัว เอส ยูวี แล้วก็มี
อืม
Sport Compact เอส ยู วี ที่อยู่บน stage เหมือนกันก็คือ Macan Macan S นะครับ
ค่ะ ครบครันมากๆอย่างนี้ในเรื่องของ
ครบหมดเลย
warranty เนี่ยยังคงเหมือนเดิมไหมคะ
warranty เนี่ยเราให้มาตรฐานเลยครับ สอง ปีนะครับ ลูกค้าเนี่ยสามารถต่อได้นะครับ จนถึงปีที่ เก้า แล้วก็ตอนนี้เพิ่งไม่นานมานี้เองนะครับ
อืม ค่ะ
ปอร์เช่เนี่ยก็ค่อนข้างมั่นใจกับกับ Product นะครับ ก็คันไหนที่ต่อ warranty ไปเรื่อยๆถึงปีที่ เก้า
ค่ะ
สามารถต่อได้จนถึงปีที่ สิบห้า เลย
โอ้โฮ
สิบห้า ปี
นี่คือแบบมั่นใจจริงๆในเรื่องของคุณภาพ
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะสุดท้ายนี้อยากให้คุณโนนะคะ ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านที่กำลังอยากจะมางาน Motor Show หน่อยค่ะ
ก็สำหรับผู้ชมทางบ้านนะครับที่ที่สนใจรถยนต์ Porsche หรือว่าแบรนด์อื่นๆนะครับ
อืม
ลองแวะเข้ามานะครับลองแวะเข้ามาจะได้มาลองคุยกับทีมที่ปรึกษาด้านการขายนะครับ
ค่ะ
ว่าโอเคว่าชอบทรงแบบไหน
ค่ะ
ตัวเองใช้งานยังไงนะครับ ให้เหมาะกับที่ที่เราใช้นะครับ แล้วก็อย่างของ Porsche เนี่ยไม่ใช่เป็นรถที่เหมาะกับที่ตัวเองใช้งานเท่านั้น สไตล์รูปแบบการตกแต่งภายนอกภายใน
อา ไลฟ์สไตล์ของเรา ค่ะ
ยัง customize ตามที่ลูกค้าต้องการได้อีกด้วยครับ
อา ค่ะ จากที่คุณหลงรัก Porsche อยู่แล้ว ก็จะยิ่งหลงรักมากขึ้นเมื่อมาดูที่งาน
ถูกต้อง
Motor Show นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณโนมากๆเลยค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณครับ ยินดีครับ
มาที่งาน Motor Show คุณผู้ชมอย่าลืมมาแวะที่บูธของ Suzuki นะคะ เพราะว่าที่บูธนี้เนี่ยมีสิ่งที่น่าสนใจมากมายรวมไปถึงข้อเสนอสุดพิเศษอีกด้วย ท่านผู้บริหารนะคะ รอคุณผู้ชมอยู่แล้วค่ะ
Expand Your Boundary คือคอนเซปต์บูธในครั้งนี้ ซึ่งมีที่มาในการออกแบบจากแบรนด์ Suzuki มีรถที่หลากหลายรุ่นที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าในแต่ละกลุ่มได้อย่างครบถ้วน และคุ้มค่าทั้งเรื่องราคาและคุณภาพสำหรับ highlight รถยนต์ที่นำมาให้ชมในครั้งนี้คือ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น Multi Dynamic Crossover ขนาด เจ็ด ที่นั่ง สี two-tone ใหม่ ด้วยแพลตฟอร์ม Heartect เทคโนโลยีอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Suzuki มีความโดดเด่นในเรื่องของคุณภาพและสมรรถนะในการใช้งาน รวมถึงความคุ้มค่าราคาที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคในยุคปัจจุบัน และ highlight อีกรุ่นหนึ่งคือ Suzuki Carry เรานำมาดัดแปลงเป็นรถบ้านมอเตอร์โฮม ซึ่งในปัจจุบันตลาดรถบ้านในประเทศไทยเติบโตอย่างต่อเนื่อง จากสถานการณ์โควิดหลายครอบครัวเลือกที่จะทำรถบ้านมอเตอร์โฮมเพื่อออกเดินทางไปเที่ยวกันเอง แต่ยังสามารถทำงานนอกสถานที่จากที่ไหนก็ได้ Work from anywhere และในขณะเดียวกัน ผู้บริโภคมีการปรับตัวเริ่มทำธุรกิจฟู้ดทรัคมากขึ้น หลายคนจึงเลือกทำฟู้ดทรัคผนวกกับรถบ้านไปในตัว และนอกจากนั้นเรายังมี Suzuki Swift Suzuki Ciaz Suzuki Celerio และ Suzuki Ertiga ซึ่ง Suzuki นำรถมาร่วมแสดงในงานครบทุกรุ่นครับ Suzuki จัดแคมเปญพิเศษชื่อว่าแคมเปญ Suzuki Super Surprise Deal มอบให้ลูกค้าที่จองและรับรถยนต์ Suzuki ทุกท่าน โดยสามารถเลือกรับข้อเสนอพิเศษยกตัวอย่างเช่น รถสวิฟต์ขับฟรี หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน หรือโปรแกรมช่วยผ่อนค่างวด สิบ เดือน เดือนละ สี่พัน บาท รับบัตรเติมน้ำมันมูลค่า สามพัน บาท รวมไปถึงรถ Suzuki รุ่นอื่นๆ เลือกรับส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่งมูลค่าสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท หรือดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สี่สิบแปด เดือน อีโค car ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟรีประกันชั้น หนึ่ง ปีแรก บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ระยะเวลา สาม ปี ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดแคมเปญพิเศษของรถแต่ละรุ่นได้ที่บูธรถยนต์ซูซูกิหรือที่โชว์รูมซูซูกิทั่วประเทศครับ
แค่แวะมาที่บูธของ Suzuki แค่นี้ก็คุ้มแล้วค่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมรีบมากันด้วยนะคะ งาน motor show สองพันยี่สิบสอง มีตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สาม เมษายนค่ะ
ที่ค่าย Ford นะคะ เผยโฉม Ford Ranger Ford Everest และ Ford Ranger Raptor Generation ใหม่เป็นครั้งแรกในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสาม เลยนะคะ ซึ่ง Ford Generation ใหม่อัดแน่นไปด้วยนวัตกรรมยานยนต์ และเทคโนโลยีที่เหนือชั้น โดย Ford Ranger Generation ใหม่ ออกแบบภายนอกด้วยกระจังหน้าโฉมใหม่อันโดดเด่น และไฟหน้าแบบรูปตัว C ดูดุดันยิ่งขึ้นค่ะ ส่วน Ford Everest Generation ใหม่ ออกแบบสไตล์สมบุกสมบัน แต่ยังคงความเรียบหรูดูล้ำสมัย และ Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ มาพร้อมเทคโนโลยีอันชาญฉลาด เพิ่มความแข็งแกร่งยิ่งขึ้น เพื่อผู้หลงใหลการขับขี่แบบรถ สี่คูณสี่ โดยเฉพาะค่ะ พร้อมเปิดรับจองรถยนต์ Ford Generation ใหม่เฉพาะรุ่น ทางออนไลน์บนเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอร์ด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ในงาน motor show และผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ Ford ทั่วประเทศ รวมถึงให้บริการแบบพร้อมเสมอ หรือ Always On กับนวัตกรรมด้านการบริการใหม่ๆ เพื่อให้คุณเป็นเจ้าของรถยนต์ Ford ได้สะดวกยิ่งขึ้นค่ะ ค่ายรถจากแดนกิมจิอย่างเกียก็มาร่วมงาน motor show สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะคะ แน่นอนว่ามาพร้อมรถยนต์รุ่นยอดนิยม และ Promotion ดีๆ ตามนี้เลยค่ะ
ค่ะก็สำหรับ Highlight ของเรานะคะ แน่นอนว่าก็จะเป็นรถยนต์อเนกประสงค์นะคะ ตัวท็อปของเราเลยก็คือ The Kia Carnival นะคะ ซึ่งในงานนี้เนี่ยเราจะนำมาจัดแสดงให้ลูกค้าได้ชมทุกสีเลยนะคะ อยากท่านไหนอยากจะเห็นสีไหนหรือไม่เคยเห็นสีไหนมาก่อนก็มาชมที่งานได้พร้อมมีให้ทดลองขับค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจจองนะคะ The Kia Carnival ภายในงานนะคะจะรับแคมเปญพิเศษก็คืออันดับแรกคืออัตราดอกเบี้ยนะคะ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการดาวน์ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผ่อนนาน สี่สิบแปด เดือนนะคะสำหรับลูกค้าที่จัด leasing กับเอ่อ leasing กสิกรไทยนะคะ ถัดมาจะเป็นในส่วนของ Promotion การรูดผ่อนเงินดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ นานสูงสุด หก เดือนสำหรับลูกค้าที่รูดเงินดาวน์ผ่านทางบัตรเครดิตกสิกรไทยเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมี warranty ค่ะ นาน ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ประกันภัยชั้น หนึ่ง นาน หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็ Roadside Assistance อีกนาน ห้า ปีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแคมเปญพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจมาจอง The Kia Carnival ที่งาน Motor Show ในครั้งนี้ค่ะ
ส่วนที่บูธ Mazda นะคะ ขอชู highlight New Mazda สาม สีบรอนซ์ Platinum Quartz ใหม่ล่าสุด ยนตรกรรมสปอร์ตพรีเมียม มาพร้อมหลังคาซันรูฟแบบไฟฟ้า ด้วยราคาเริ่มต้น เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท และนำเสนอรุ่นยอดนิยมที่แปลงโฉมด้วยชุดตกแต่งรอบคัน Mazda Speed และ Kensho ให้เป็นไอเดียในงาน Motor Show สองพันยี่สิบสอง อีกด้วย นอกจากนี้นะคะ Mazda ยังได้มอบแคมเปญสุดพิเศษ ดอกเบี้ยต่ำสุด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง Mazda Premium Insurance ฟรีบัตรน้ำมัน ห้าพัน บาท ฟรี Mazda Care สาม ปี และลูกค้า แปดร้อย ท่านแรก ที่จองรถยนต์ Mazda ในงาน Motor Show สองพันยี่สิบสอง จำนวน หนึ่งหมื่น บาท และออกรถภายในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ รับฟรี Mazda Luggage Set มูลค่า สามพันห้าร้อย บาท ผู้ที่สนใจสามารถรับสิทธิพิเศษได้ภายในงานที่บูธของ Mazda ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เท่านั้นนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างกับงาน Bangkok International Motor Show สองพันยี่สิบสอง ที่จูนพาคุณผู้ชมมาชมนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะมาเที่ยวชมงานนี้บ้าง งานมีตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สาม เมษายนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ จูนต้องขอตัวลาคุณผู้ชมกันไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ